กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิตเกษตรบ้านนามาแล้วครับ ครับมื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยหญ้าซิกแนลนะครับผม หลังจากที่เฮาตัดไปแล้วนะครับแล้วก็สูบน้ำใส่แล้วนะครับกะอันดับแรกเฮาก็มาเบิ่งปุ๋ยก่อนครับผม ปุ๋ยผมจะใส่สูตร 4600 นะครับยี่ห้อหยังก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมใส่ ไอ้ นกปากฮานะครับมันถูกสุดแล้วครับไอ้460 บาทนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เห็นบ่ล่ะ นี่นะครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับเราจะใส่เพื่อบำรุงอันรากบำรุงใบบำรุงรากบำรุงต้นนะครับผมเพราะว่าหญ้าก็ต้องการธาตุอาหารด้วยกันนะครับ อัตราการใส่ผมจะใส่ อันอัตรา ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยอันอินทรีย์นี่ประมาณ2 ต่อ 1นะครับก็คือใส่ อันนี้2ถ้วยสมมติว่าอัตรา2 ต่อ 1นะครับ คืออันนี้2ถ้วยนะครับ2ถ้วย ยูเรียถ้วยหนึ่งนะครับผม นี่นะครับก็จะใส่แบบนี้นะครับ อัตรา2 ต่อ 1นะครับ แล้วก็ผสมกันนะครับผม ใส่แบบนี้อัน เพิ่นจะโตเร็วนะครับประมาณ20 มื้อก็สามารถตัดได้แล้วนะครับผม นี่ครับแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ให้กินเทิงอันปุ๋ยไออินทรีย์กับเคมีนะครับก็คือคนเฮาแหล้วครับ กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องปรุงนะครับ คันบ่ปรุงก็บ่แซ่บนะครับแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็สามารถเอาไปหว่าน ไอ หญ้าเฮาได้เลยครับ เดี๋ยวเฮามาผสมปุ๋ยกันก่อนครับเดี๋ยวเอาภาพไปหว่านครับผม ครับหลังจากเฮาผสมไอ อันนี้แล้วนะครับ เฮาผสมปุ๋ยอันของเฮาแล้วนะครับผมนี่นะครับผม ต่อไปเฮาก็จะมาหว่านนะครับ ตัวนี้เฮาเปิดน้ำใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม การหว่านก็หว่านไว้เลยนะครับ อัตราการใส่ก็ประมาณ 30 ถึง 50 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ เขาจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ย เคมีผสมกันนะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับ ต้นนี้เป็นตอที่3นะครับกำลังจะ ใหญ่ขึ้นมานี่นะครับ นี่นะครับปุ๋ยของเรา นะครับ เราต้องบำรุงเพิ่นนะครับผมเพื่อเพิ่นเร่งการเจริญเติบโตนะประมาณ20 มื้อนะครับก็จะได้ตัดอีกแล้วนะครับผม จะเปิดน้ำใส่ไว้สักมื้อนึงนะครับ เฮาจั่งหว่านนะครับ ตอนนี้ผมเปิดใส่เมื่อวานนะครับ นะครับตัดไปเมื่อก่อนนะครับปงไว้แห้งครับปงแล้วครับ หญ้าซิกแนลเลื่อยครับ หว่านให้ทั่วแปลงนะครับผม ตอนนี้ก็จะประมาณ งานกว่าๆนี่แหละครับ อัตราการใส่อยู่ก็อยู่ประมาณ10 กิโลครับ นี่นะครับที่ผมหว่านเนี่ย ภาพจากวันนิ่งวันไหนนะครับต้องถ่ายไปนำหว่านไปนำนะครับ เป็นการสาธิตไปในตัวไปเลยนะครับผม ครับตัดไปหมู่บ้านครับม่วน ก็เลยเปิดน้ำใส่เลยถึกน้ำติดเดียว เพิ่นกะโป่งแล้วนะครับถือว่าโอเคเลยครับเนี่ยตอบโจทย์สำหรับคน นั่นอยากได้เร็วนะครับ ก็มีอันปัญหาหรือเรื่องหยังก็ ถามได้นะครับ หรือติดตามอยากรู้เรื่องสาระการเกษตร ก็กดติดตามไว้นะครับผมกดรูปกระดิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำสัญลักษณ์ไว้ให้นะครับ มันดีกว่าหญ้าแพงโกลาตรงที่ว่ามันโตเร็วนะครับ มันถึกน้ำมันค่อยเปื่อยครับ แพงโกลานี่เพิ่นก็โตเร็วคือกันครับ ทนคือกันครับ ทนในการเหยียบย่ำ แต่ว่ามันบ่ตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันถึกน้ำแล้วมันเปื่อยนะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากกว่านะครับผม นี่ปุ๋ยของเรานะครับผสมแบบนี้นะครับ ยูเรียผสมกับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ผ่านไปเลยครับผม งานละประมาณ10 ถึง 15 กิโลนะครับ น่าจะพอนะครับ โตเร็วแห้งครับ มองตรงนี้ตัดไปประมาณ5-6 มื้อเองครับ เกิดขึ้นมาใหม่เสยครับ การให้น้ำผมจะให้อยู่ประมาณ2 อาทิตย์เทื่อนะครับผมพอดีนั้นโบกนะครับ จะหายนะครับ บำรุงกันเนี่ยครับช่วงนี้ ออเดอร์มาหลายแห่งครับบ่พอขายครับ ฟาร์มงัวหลายครับช่วงนี้ แต่ว่าใครอยากได้ท่อนพันธุ์ก็ติด จองไว้นะครับต้องจองนะครับบ่จองไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันขาดตลาดอีหลีครับ ก็ กำลังขยายการผลิตนะครับ เพราะว่ากับบ่ทันนะครับ หญ้าตัวนี้เหมาะสำหรับการกินสดนะครับ บ่แนะนำให้กินแห้งนะครับ บ่เวิร์กนะครับ แพงโกล่ามันจะเฮ็ดแห้งได้สำหรับข้อดีของเพิ่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เหมาะกินสดอย่างเดียวนะครับ โปรตีนก็อยู่ประมาณ 7-8% นะครับ ก็โอเคแล้วครับพอดีเลยนะครับ ประมาณ15 กิโลนะครับ ปุ๋ยผมนะครับ เบิดพอดีนะครับ งานหนึ่งพอดี ครับจังไดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับกอกิตเกษตรบ้านนา กดตรงรูปกระดิ่งนะครับ พ้อกัน อันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ